สวัสดีครับผมจากร้านทวีซาวด์บ้านหม้อนะครับ วันนี้เรามีลำโพงขนาด 12 นิ้วนะครับผมยี่ห้อคาเนะนะครับรุ่นมรกตมาร์คทูนะครับผมมาให้ทุกท่านชมนะครับ ก็คือตัวนี้นี่เองนะครับผม ตัวนี้เป็นยี่ห้อคาเนะนะครับผมรุ่นมรกตนะครับขนาด 12 นิ้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปแกะกล่องฟังเสียงพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม ข้างในจะมีกระดาษอีกหนึ่งชั้นนะครับ มีกระดาษอีกหนึ่งชั้นนะครับ แกะออกมาจะมีพลาสติกห่ออีกหนึ่งชั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงพลาสติกออกนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการแกะออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคคร่าวๆกันนะครับผมว่าดอกตัวนี้นะครับผม คุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนนะครับผม ดอกตัวนี้นะครับผม เป็นยี่ห้อของคาเนะนะครับผมเป็นยี่ห้อของคาเนะนะครับ ชื่อรุ่นว่ามรกต มาร์คทู นะครับ ตัวนี้ดอกลำโพงตัวนี้นะครับผม จะอยู่ที่ 400 วัตต์นะครับขนาด 12 นิ้วนะครับผมขนาด 12 นิ้วนะครับ ดอกตัวนี้นะครับผมเป็นดอก โครงปั๊มนะครับเป็นดอกโครงปั๊มนะครับผม ผ้าตรงนี้ค่อนข้างหนามากนะครับ ผ้าด้านหลังดอกค่อนข้างหนานะครับ ด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าเป็นผ้าเรียบนะครับผม ตรงหมวกมีโลโก้คาเนะติดอยู่นะครับผม งานค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ งานค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นดอกขนาด 8 โอห์มนะครับผม 400 วัตต์นะครับ 99.7 dB นะครับ ไว้ตัวนี้ 2.5 นิ้วนะครับผม ไว้ 2.5 นะครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงพร้อมๆกันเลยนะครับ
ครับผมตอนนี้ผมก็ต่อกับ เครื่องขยายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม วิธีการต่อนะครับผมเปิดเพลงจากโทรศัพท์นะครับผมเข้าที่มิกเซอร์นะครับแฟลชไว้ที่ค่ากลางนะครับผมต่อจากมิกเซอร์นะครับผมไม่ได้ผ่านเครื่องปรุงนะครับต่อเข้า power เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสดๆกันเลยนะครับ
เว้ากันซุมื้อจนรู้สึกดีก็บ่มีอิหยังเปลี่ยนไป จากมื้อนั้นที่เธอเข้ามาอยู่ในใจ เป็นเวลาสิฮอดปี ความฮักที่มีในใจ ก็เริ่มสิหลายแล้วตอนนี้ แต่เธอยังมีท่าทีบ่อยากชัดเจน บ่กล้าเปิดโตไปไสนำกันก็ย้านคนเห็นเธอคือเป็นจั่งซี้ ตั๋วกันไปมือมือสันติพอให้เฮาดีใจ ก็เฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดโตเป็นคนของใจ ก็เฮาแค่คนคุย เขาพ้อคนคุยใหม่ ถูกใจเขาก็เทเฮาไป เขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย
ครับผมก็จบการรีวิวไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับดอกลำโพงคาเนะนะครับรุ่นมรกต มาร์คทู นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมขนาด 12 นิ้วนะครับผม ถ้าใดสนใจนะครับผมทักไลน์เข้ามาคุยกันได้ครับ ถ้าใดสนใจทักไลน์เข้ามาคุยกันได้ครับผมดอกตัวนี้ราคาไม่ถึง900 บาทนะครับผมราคาไม่ถึง900 บาทนะครับ ขนาด 12 นิ้วนะครับผม ไลน์นะครับผมเป็น ID 0854271073 นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม 0854271073 นะครับผม ร้านอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับร้านทวีซาวด์บ้านหม้อนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ